สวัสดีครับ วันนี้ก็หายไปนานนะครับ ไม่มีคลิปลงเลย ช่วงนี้โควิด ทุกท่านเป็นไงบ้างนะครับ รักษาตัวกันด้วยนะครับ นี่ผมจะมา unbox พัดลม ซี เอฟ แปดหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ Vichy นะครับ Desk Fan สิบหก นะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ จะเป็น สิบหก เซนก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็กรีดกันเลยนะครับ กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนะครับ มากรีดยางมอเตอร์ไซค์ทำไมที่กทมนะครับ กรีดไม่ค่อยเข้าเลย พัดลมตั้งโต๊ะนะครับ ผมก็จะเอาไปตั้งช่วงนี้หน้าฝนนะครับ จริงๆมันเป็น ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ วันที่คลิปออกวันไหนก็ลงวันนั้นนะครับ จริงๆมันเป็นช่วงหน้าร้อนนะ แต่ว่ามันฝนตกทุกวันเลยนะ ผมก็ไม่รู้เขาไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ตกลงมันร้อนหรือฝนนะ เดี๋ยวผมกรีดแล้วนะ ผมก็งัดขึ้นนะครับ โอเคครับ งัดขึ้น เอ๊ะติดตรงนี้นะครับ เก็บเพิ่มแบบนึงได้ไหมวะเนี่ยอ่า นี่คือข้างในมันนะครับ มองเห็นไหมเนี่ย มองไม่เห็นนะ ผมจะเปิดไฟแบบนึงนะ